ทักทายเพื่อนๆยามเย็นนะคะ ก่อนกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสายพันธุ์ฝรั่งตัวใหม่ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าใครไม่อยู่ในวงการฝรั่งจริงๆ จะไม่เคยเห็นฝรั่งสายพันธุ์นี้ แล้วก็จะสงสัยว่ามันใช่ฝรั่งหรอ มันคืออะไรหรออะไรเงี้ย จริงๆนี่มันคือฝรั่งนะคะ แล้วก็ผลเขาก็สวยนะคะ เนื้อสีแดงนะ ตัวนี้เป็นการกลายพันธุ์นะคะ จากฝรั่งพันธุ์หงจ้วนสื่อนะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลย มันสวยมาก เพื่อนๆดูมันเป็นศิลปะนะคะเนี่ย ตัวนี้เราได้มาในราคาต้นละ1ใบเทานะคะ ถามว่าแรงไหมราคานี้สำหรับเราไม่ได้แรงนะคะ เพราะเราเคยเจอต้นละ 3,000 4,000 1,500 1,800 700 800 เราเจอมาหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นไม้ที่แปลกใหม่ แล้วก็หน้าตาสวยๆแบบนี้ ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะคะ ผลเขาสวยมากนะเพื่อนๆ ตัวนี้เราเลี้ยงเป็นไม้กระถางไว้นะคะ ยังไม่พร้อมส่งนะ เลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ให้งามๆนะ แต่ถ้ากับเพื่อนๆแบบอยากลองเอาไปปลูกก็ทักทายมาได้นะคะ ตัวนี้ไม่ถึง1ใบเทานะคะ รวมส่งแล้วก็ไม่ถึงค่ะ ใครอยากลองเล่นไม้แปลกๆก็ทักทายมาได้นะจ๊ะ อันนี้เสียบยอดเองนะคะ